ได้เวลาเปลี่ยนโคมเพดานลายใหม่กันแล้วครับ โคมไฟติดเพดานรุ่น Sunny เอส ศูนย์สี่ ขนาด สามสิบหก วัตต์ ความกว้างของหน้าโคมอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร โคมเพดาน Sunny เอส ศูนย์สาม ให้แสงสีขาว Daylight ตัวฝาครอบมีลูกเล่นลวดลายประกายดาว ตัวโคมลดแสงแยงตา แล้วก็มีค่ามุมกระจายแสงที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สว่างทั่วพื้นที่ ฝาครอบทำจากโพลีคาร์บอเนตครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับติดตั้งภายในอาคารนะครับ บ้านพักที่อยู่อาศัย คอนโด อพาร์ตเมนต์ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก และที่ที่ต้องการแสงสว่างสบายตา โคมไฟติดเพดานรุ่น Sunny เอส ศูนย์สี่ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ อีฟ Lighting